สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ แล้วก็รถสวยๆค่ะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ คันนี้เป็นปีใหม่ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ RegentHome Car เราขายกันอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ป้ายแดงขายกันถึง แปดแสนเจ็ดหมื่น เลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ได้ปี สองพันสิบแปด ไปใช้เลยนะคะสำหรับ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะลูกค้า ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้ตัวใหญ่ ๆ ของเขาด้านนี้นะคะ เดิมนะคะ ลูกค้าชุดแต่งจะไม่มีนะคะสำหรับตัว E นะคะ แล้วไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยนะคะ เดิมนะคะจะไม่มีนะคะ อันนี้ RegentHome Car เราทำให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สวยงามในการขับขี่ของลูกค้านะคะ ชุดแต่งนะคะให้รอบคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังหรือสปอยเลอร์นะคะโอเค ส่วนด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเขาเป็นแบบสปอตไลท์ค่ะ หรือ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากลูกค้าแล้วก็หลอดไฟนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกชิ้นคือเดิมหมดนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าตัวถังสีนะคะ ก็จะเป็นเดิมหมดเลยค่ะ ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใด ๆนะคะ สีนะคะลูกค้าก็คือสีเดิมค่ะ ไม่มีการสาดสีเทสีนะคะ แต่มีการเก็บงานสีบ้างเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็คือล้ออลลอยค่ะ อันนี้เป็นล้อเดิมนะคะ ล้อแท้จากโรงงานเลยนะคะ สังเกตได้ว่าจะสวยมากนะคะ นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวขัดเพิ่มอีกนิดนึงก็ดีเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะเป็นยางมิชลินค่ะ ปีอะไรเอ่ย ปี ยี่สิบ โอเค ปี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ดอกยางยังเต็มอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากเปลี่ยนนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถัดมานะคะลูกค้า ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนะคะ แล้วก็ไฟด้านนี้นะคะ จะเป็นไฟแก้มค่ะลูกค้า เอ้ยขอโทษ มันไม่ใช่ไฟแก้ม มันคือไฟหรี่นะคะ หลายๆคนคงจะคิดว่าเฮ้ย อันนี้คือไฟแก้ม เป็นไฟเลี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันคือไฟหรี่นะคะ ตัวเนี้ย Civic เอฟ ซี นะคะ ไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ ถัดมานะคะลูกค้าตัวนี้นะคะมี Smart Entry เรียบร้อยนะคะ หรือมีการวอร์มเครื่องก่อนที่เราจะเข้ามาในรถเราสามารถกด Start เครื่องวอร์มเครื่องเปิดแอร์รอเราได้นะคะ ถือว่ามีความอัจฉริยะมากเลยทีเดียว ถัดมานะคะลูกค้าเดิมๆเลยนะคะรถนะคะ ตัวถังคือเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงใดๆนะคะ และที่สำคัญนะคะรถที่ RegentHome Car นะคะ เราคัดสรรคุณภาพเกรด A อยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนจนชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกองใหม่แน่นอนนะคะ นี่เลยลูกค้าสปอยเลอร์นะคะ เชื่อได้ว่าไม่มีใครให้เท่าที่นี่แน่นอนนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์แบบมีไฟนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ว่าสปอยเลอร์แบบติดธรรมดานะคะ สปอยเลอร์แบบมีไฟด้วยนะคะ นี่ ชุดแต่งนะคะนี่สวยเลยเห็นไหม ดีไซน์คือเท่มากแล้วตัวนี้คือดีมากลูกค้าไม่ไม่ไม่ใช่แบบเป็นก้นที่แบบติดมากเพราะว่าตัว Civic เอฟ ซี เนี่ยก็คือจะเป็นรถที่เอ่อตั้งแต่รุ่นนี้มานะคะก็คือโฉมมันจะแบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็มันจะลู่ลมแล้วมันจะต่ำลงนิดหน่อยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือชุดแต่งนะคะไม่ได้ทำให้มันจะดูแบบต่ำไปกว่าเดิมนะคะ โดยรวมคือคันนี้คือดีมากนะลูกค้าสวยมากไม่มีตำหนิเลยนะคะสวยมากหลังคงหลังคานะคะสีเดิมแท้หมดเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะแพทมีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะลูกค้านี่ยางอะไหล่นะคะเครื่องมือถอดล้อแม่แรงคือมีครบนะคะแล้วก็ยางอะไหล่นี่ยังไม่แตะพื้นนะคะอุปกรณ์นะคะยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะดีมากนะคะด้านหลังเนี่ยลูกค้ากว้างมากนะคะใครบอกรถรถเก๋งไม่กว้างรถเก๋งกว้างมากนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สภาพดีมากนะคะ น็อตเนี่ยน็อตเดิมนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนี่คะสวยเหมือนเดิมนะคะไม่มีบิดมีเบี้ยวนะคะบอกแล้วว่ารถสวยนะคะคัดสภาพมาอย่างดีนะคะอ่ะ มาถึงไฮไลท์อีกจุดหนึ่งแฟนหากุญแจ อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากใน Civic เอฟ ซี ลูกค้ามันสามารถวอร์มเครื่องได้จากรีโมทเลยนะคะถึงแบบแพทอยู่ในห้างแล้วแบบโอ้โหตายแล้วลานจอดรถข้างนอกคือแบบโคตรร้อนร้อนทำยังไงดีเข้าไปฉันต้องตายแน่ๆโอเคเราล็อกรถก่อน อ่ะแล้วทีนี้นะคะลูกค้าเรากดวอร์มตรงนี้กดปุ่มโฮตรงนี้นะคะค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บนะ เป็นไงสตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แล้วน้องเขานะคะก็จะทำงานค่ะอย่างหนึ่งเลยลูกค้ามันปลอดภัยไงรู้ไหม คนจะคิดว่ามีพวกโจรอ่ะจะคิดว่ามีคนอยู่ในรถอ่า safe ด้วย safe ด้วยเพราะว่าใครจะแบบบ้าบอสตาร์ทรถไว้นอกจากจะมีคนอยู่ในรถถูกไหมอ่ะอันนั้นก็คือ safe อย่างหนึ่งนะคะและอีกอย่างคือรถล็อกนะคะไม่มีใครสามารถเปิดประตูได้นะคะเพราะว่าเครื่องมันทำงานในขณะที่รถล็อกนะคะเพราะฉะนั้นมัน safety ถึงสองชั้นเลยนะคะแล้วก็นี่ลูกค้าแต่เข้าไปนะคะก่อนที่เราเข้าไปเราเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องกด push start อีกทีหนึ่งเนาะโอเค โอเคค่ะนี่เรามาถึงด้านในกันแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะคะนี่เห็นไหมที่เราวอร์มเครื่องไว้นะคะคือแอร์เย็นฉ่ำรอเราเลยนะคะแต่ว่ารถอะอย่างอื่นมันจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะก็คือเราต้องสตาร์ทรถอีกทีหนึ่งนะคะมาเข้ามาด้านในกันนะคะด้านในของ Civic เอฟ ซี นะคะลูกค้าเขาจะเป็นโทนเข้มนะคะแต่คันนี้ได้เบาะหนังมานะคะ คันนี้ได้เบาะหนังมาโอ้ยดีมาก คือแพทชอบชอบดีไซน์ของเขานะคะเพราะว่านี่พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะสามก้านดีไซน์ใหม่นะคะแล้วก็นี่มีปุ่มรับสายวางสายนะคะเป็น multifunction นะคะพวกเอ่ออย่างเช่น เปลี่ยน channel นะคะเพิ่มเสียงต่างๆนะคะใช้ได้นะคะอ่ะโอเคเราต้อง เหมือนเราสตาร์ทรถอีกรอบเลยค่ะ อ่าเนี่ยเหมือนเราสตาร์ทรถอีกรอบเลยแอร์ก็ยังคงทำงานได้อย่างเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะมัลติมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็นี่อุณหภูมิแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ สามารถเพิ่มพัดลมได้แบบนี้ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้สำหรับใครขี้ร้อนขี้หนาวนะคะ จริงๆดีไซน์อ่ะตัวใหม่ของ Civic เอฟ ซี อ่ะคือมันทำมาได้ดีมากนะลูกค้า คือเอาใจทุกทุกยุคทุกสมัยเอาใจแบบทุก generation เลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ Civic เป็นรถที่ขายดี ขายดีมาก ขายดีตลอดกาล คือตั้งแต่ เอฟ ดี มายัน เอฟ บี ยัน เอฟ ซี เอฟ เค นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็ยังที่ RegentHome Car นะคะ ยังขายดีกันแบบ แบบไม่รู้จะแบบจะเอาหาที่ไหนมาขายให้แล้วนะ โอเค ในส่วนของจะให้ดูคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบกันไถลนะคะ ลูกค้าแล้วก็ Engine Start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สามก้านดีไซน์แบบเท่ดูดีนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ ในส่วนของคอนโซลในช่วง Multi Function ตรงนี้นะคะ ก็สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ในช่องของ ยู เอส บี นะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะอ่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ไม่มีปัญหา ส่วนดีไซน์นะคะ ลูกค้าคือมันดูดีมาก แล้วก็คนที่ขับจะรู้ คนที่ขับจะแบบจะมองว่ามันสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเกียร์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ อย่างแพทมือเล็กเนี่ยก็ยังจับถนัดมือนะคะ แล้วก็อ่าไหนเชนเกียร์ให้ปึ๊บเกียร์ไม่มีกระตุกนะคะ ไม่มีสั่นเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญเครื่องไม่สั่นด้วยนะคะ รถดีมากนะคะเรามีการรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้ได้สบายใจนะคะ แต่เบื้องต้นเราก็มีการ maintenance ไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่ในส่วนของเบรกมือนะคะ ลูกค้าเบรกมืออันนี้อาจจะไปใช้เวลาเราจอดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเบรกโฮเบรกโฮก็คือเอาไว้เอ่อเราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ก็คือสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ การระบบการทำงานจะต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครใช้งานแบบไหนนะคะเดี๋ยวนี้ก็เป็น Econ Econ Mode นะคะ นี่แล้วก็ช่องใส่ของใส่ได้เยอะมากนี่ใส่ได้เยอะใส่แก้วนะคะ เป็นหลุมใส่ของใส่อะไรเอ้ยได้เยอะนะคะ และนี่ที่สำคัญนะคะ ปกติตัว E ลูกค้าจะได้เบาะผ้านะคะ แต่คันนี้ได้เบาะหนังนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเรื่องการดีไซน์คอนโซลต่างๆเนี่ยคือใหม่กริบมากนะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลกันค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีแม้กระทั่งรอยตำหนิหรือว่าเอ่อรอยขาดหรือว่าเอ่อคราบสกปรกอะไรเลยนะคะ สวยมากรถสวยมาก ไปเราไปดูกันที่ด้านหลังกันดีกว่านะคะ ข้างหลังนะคะโอ้โห กว้างมาก บอกเลยว่ากว้างมากนะคะ แล้วสังเกตเห็นไหมเบาะของคนขับนะคะ ลูกค้ามันนั่งสบายมากนะคะ มันรองรับสรีระได้ดีนะคะ ขับไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ และส่วนด้านหลังนะคะ นุ่มมากเบาะไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสภาพดีนะคะ นี่มีที่พักแขนวางแก้วน้ำนะคะ สามารถเพลิดเพลินนะคะ คุยกับคนขับรถได้ คือระยะห่างได้พอสมควรนะคะ ด้านหลังนะคะมีพื้นที่นะคะสำหรับคนหลังนั่งสบายนะคะ แล้วก็ head zone เนี่ยก็คือถือว่าโอเคเลย ลูกค้าไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะคะ ด้วยดีไซน์ตัวใหม่ของ Civic เอฟ ซี ตัวนี้แล้วนะคะ เขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ สภาพดีมากลูกค้าบอกเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะคะ ราคาเราขายกันอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับปี สองพันสิบแปด และไมล์น้อยด้วยไมล์ไม่ถึงแสนโลเลยนะคะ ไมล์แค่ประมาณ แปดหมื่น นะคะ โอเค เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ มีการรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ และแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง หนึ่ง ปีนะคะ มีดอกเบี้ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แถมออกรถแถมเงินอีกต่างหากนะคะ จอง สามพัน ลด สามหมื่น นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราส่งฟรีถึงที่ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ได้ภายในประเทศไทยนะคะ เราสามารถส่งได้ล่าสุดก็ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย สุราษฎร์ สงขลานะคะ ได้หมดนะคะ เราส่งได้ทุกที่นะคะ ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะสำหรับตัวรถเองนะคะ เราก็มีการ warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ สาม เดือนหรือ หมื่น กิโลนะคะ และมีรายงานการตรวจสภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าซื้อรถมั่นใจได้แน่นอนนะคะ ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ เรามีแต่รถดีๆ สวยๆนะคะกำเงินมา สามพัน บาทนะคะ มาจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเออ ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามานะคะ จองออนไลน์นะคะ รับบัตรเติมน้ำมันนะคะ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทไปเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้พาไปดูข้างหน้าห้องเครื่อง โอเคไปเดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันก่อน มาในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ลูกค้านี้เครื่องยนต์นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องเนี่ยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ นี่ลูกค้าดูรอยแต้มจากศูนย์นะคะ มีอยู่เต็มและครบนะคะ เช็คหม้อนงหม้อน้ำเครื่องยนต์นะคะ เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะลูกค้ารถนะคะ เดิมแท้นะคะ นี่ เป็นชิ้นแซนด์วิชแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแบบบีบรัดเข้าหากันนะคะ แล้วก็ตัวเบ้าโช้คนะคะ ก็ยังเป็นแบบเดิมนะคะ ไม่มีการถอดไม่มีการแกะนะคะ รถสวยมากลูกค้าเทียบป้ายแดงได้เลยอ่ะ แล้วก็นี่นะคะ เม็ดลอนเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้พวกนี้ยังกลมบล็อกเป็นล็อกเหมือนเดิมนะคะ นี่ รถสวยมากลูกค้ามอกบาร์โค้ดอะไรต่างๆนะคะ เดิมแท้หมดเลยนะคะรถเหมือนใหม่มากนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ระบบคานนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆ รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ คันนี้นะคะแพทให้ เก้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเผื่อใจไว้นิดนึงตามร่องรอยนะแต่อยากจะบอกว่าถ้าให้ เก้าสิบเก้า ได้ก็อยากจะให้ เก้าสิบเก้า นะเพราะว่ารถสวยมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้สวยอะสวยมากเลยได้ชุดแต่งด้วยนะคะชุดราคาที่แพทแจ้งไปพร้อมชุดแต่งแล้วนะคะไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะคะออกรถศูนย์บาทนะคะแล้วก็แถมยังมีของแถมเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะคันนี้คือ จัดเต็ม โอเคเรามาสรุปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่แพทมารีวิวนะคะเป็น Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้ารถสวยไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะแล้วก็สภาพดีนะคะมีรายงานการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของ RegentHome Car ได้แน่นอนนะคะกำเงินมาแค่ สามพัน บาทค่ะได้รับส่วนลดนะคะอีกเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะหรือว่าจะเป็นอ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะนานหนึ่งปีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับ RegentHome Car นะคะให้เลยนะคะ หนึ่งจุดแปดเก้า นะคะแถมเงินกลับบ้านให้ลูกค้าด้วยนะคะแถม warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะคะแล้วก็ของแถมอื่นๆของพรีเมียมอื่นๆได้รับติดกลับบ้านไปอีกแน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะได้ชุดแต่งแถมฟรีรอบคันนะคะราคาดีไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะคะโอเคใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อนะคะได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้จากช่อง YouTube หรือทางช่องทางไหนนะคะแพทฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพทต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ